ผมมาตรงนี้เพื่อมายืนยันเพื่อให้เกษตรกรนะพูดพูดเองนะฮะผมไม่ได้พูดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าหญ้านี้ไปผลิตไฟฟ้าถ้าเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ทั้งประเทศอะไรจะเกิดขึ้นเราผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดอะไรจะเกิดขึ้นประเทศเราจะเป็นยังไง
อืม คือในเรื่องของหญ้าเนเปียเนี่ย ซึ่งเรามองหาโอกาสให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เรารวมตัวกัน ซึ่งพืชหลักของเราในอดีตเนี่ยเราทำมันกับอ้อย มันปีละหนึ่งครั้งอะค่ะ ฉะนั้นเรามองหาว่าเฮ้ยมันมีพืชตัวไหนที่สามารถหนึ่งปีเราสามารถเก็บเกี่ยวได้หลายๆครั้ง และมันทำให้เรามีรายได้หลายๆครั้งในหนึ่งปี อันนี้มันก็เลยเกิดการ get idea ว่าเฮ้ยเรามาทำหญ้า ซึ่งหญ้าเนี่ยมันตลาดแล้วเรามองว่าเฮ้ยหญ้าเราส่งเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยปลูกหญ้า แล้วส่วนใหญ่ก็เลี้ยงสัตว์กัน ก็ใช้หญ้าตัวนี้ค่ะ แต่เรามองไกลกว่านั้นที่ว่าเอ้ยมันมีโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเกิดขึ้น
อืม
เราสามารถที่จะเอาไปส่งโรงไฟฟ้าได้ด้วย เรารวมตัวแล้วก็ทำโครงการนี้มาไม่ต่ำกว่าสามปีค่ะ
อืมอืม
จนถึงณวันนี้เราก็ยังคงปลูกหญ้าและเราก็มีรายได้กับหญ้า
มีรายได้กับหญ้านะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของการลดการใช้พลังงานฟอสซิล
อืม
หรือการนำเข้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็จะลดลงไปงบประมาณของประเทศที่ใช้ไปในเรื่องนั้นมันก็ลดน้อยลงไปเราก็เอามาส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรแทน
อืม อืมซึ่งเงินก็ไปถึงเกษตรกร
เงินจะถึงเกษตรกรรายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นดีขึ้น ในเมื่อระดับรากหญ้ามีชีวิตความอยู่มีคุณภาพที่ดีขึ้นผมว่าประเทศก็แข็งแรงครับมั่นคงเกษตรกรไม่ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งมากครับขอให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็เอามาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยผมว่าหลายคนก็ปลูกครับ
อืม
จากที่เป็นเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูก ก็คือตัดจริงทำได้จริงค่ะตันละห้าร้อยนี่รับเงินจริง แล้วชอบสองเนี่ยก็คือคาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้าตันค่ะ รอบละหมื่นห้าเนี่ยได้เน็ตๆเลยอ่ารอบสองน้ำหนักเพิ่มขึ้น
อืม
รอบสามแล้วเราตัดสี่รอบ
อืม
คูณสี่ครั้งหนึ่งปีถือว่าเราได้เท่าไหร่
อืมอืม
เกือบแสน
ถ้าผมเอาแนวคิดพวกนี้มาทำเป็นนโยบายส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหญ้ามาทำเป็นพลังงาน
ครับ
คิดว่า อนาคตประเทศจะเป็นไงครับมองไง
รวยอะสิคะ
เกษตรกรรวย
เกษตรกรรวย
ยืนยันนะว่าหญ้าผมไม่อยากจะพูดเองนะเพราะว่า
จ้ะ
ค่ะ
คนบางคนไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ
หาว่าผมโกหกผมก็เลยแสวงหาในพื้นที่ที่มีเกษตรกรปลูกจริงๆแล้วถามว่านอกจากไปเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยไปทำงานพลังงานได้
ค่ะ
ทำได้
ไฟฟ้าได้
ทำได้
ทำได้
นะ
ไปได้หลายอย่าง
แล้วก็ กำไรต่อปีเนี่ยเป็นหมื่นแน่เราให้พี่น้องมาเห็นของจริงนะฮะมาฟังเกษตรกรจริงๆว่าสิ่งที่เราพูดที่ผ่านมานะว่าเราจะสนับสนุนใช้หญ้ามาผลิตไฟฟ้าให้พี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพรุ่งนี้รวยของจริง
ค่ะ
ของจริงครับ
ใช่ใช่
ของจริงค่ะ
ไทยภักดี
พรุ่งนี้รวย
ไทยภักดี
พรุ่งนี้รวย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี